แก้ปลาใหม่แล้วนะออกไหนอีกเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย ไหนดูดิใส่แว่นอีก
โอ้โหไม่ได้เลย
โอ้โห เสมอเลยนี่มีเบียร์เอา ไปแก้มือใช่ไหมครับ
ครับเบ็ดยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
แก้มือใช่ไหม
อุ้ย โอ้ถือไปด้วยเลย
ถือไปยังไงแล้วก็นี่กระสอบลูกเขียดเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ เนี่ยดูดิสินี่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 ของเขา ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหสั่งก็สั่งให้ คัดได้ด้วยเนี่ยเอาตัวใหญ่ไปเลยเองอะเอาเขียดนารูโตะไป โสหายดอกออดิ
ต้องโทรไปเลย
ไปไหนเจ้า
หลังบ้านกูอะ ข้าวเหลืองเต็มเลยตรงละละคองวยเล่นอะ
ดักหนูวะ
หนูเยอะตรงนั้นอะ
โอ้โหดักหนูอะไรเนี่ยจะมาหาปลามาดักหนูเลยได้เบ็ดเท่าไหร่นะอ้อ
ไม่ใช่หลังบ้านผมผมผมมันแปดร้อยเท่าไหร่
ฮะ โอ้โห
สักหกสิบได้มั้ง
เบ็ดเท่าไหร่เนี่ยนิดเดียวเนี่ย
สี่สิบ
โอ้โห
ก็มาตามกระแสก็ไปโดน
เอามาก็ลองก็ลอง
โดนพวกหลอก
ปั่นกระแส
เรามามา
ปั่นกระแสเข้าไม่มาที่มาไปที่อื่นเลยทิ้งกูเลย
พอ พอมาปุ๊บไม่มีที่ที่จองหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนู่นพอกูบอกจะปักนู่นเอาเลยนู่น
นะไม่ให้ผมได้ไงเฮ้ยอะไรคันใหญ่ใครใครเดินนะ
โอ้โห โอ้โห
ยังไม่มีน้ำ
คันเนี่ย
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
โอ้โหเฮ้ยพอบอกเราจะปักแกะเบ็ดลงเลยเฮ้ยนู่น มาตามกระแสพอไปเห็นที่สวยเขาทิ้งกูเลย โอ้โหแสบจัดเลยนู่นรีบแกะเบ็ดเลย มันก็ ปลาตรงนี้นะครับมันเป็นคลองนะครับเป็นคลองรอบเขา แล้วเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นจากคลองขึ้นข้างในนาก็เลยมาดักปลาแถวนี้ครับ
ที่สำคัญคือน้ำจะขึ้นอ่ะปลาสะวัดจะออกมาเข้าร่องนี้
ใช่
เราก็กินปลาวัดกัน
เราไม่กินคนอื่นก็กินแหม่
ปะ หัวม้วนหัวม้วนต้องกินหัวม้วนก่อน
ปลามันก็มันมันจะออกจาก ไม่ใช่ออกจากสระวัดมันเป็นคลองล้อมเขา
มันต้องกินหัวม้วนก่อนไง
เนี่ยดูเลยน้ำมันมันท่วมล้นขึ้นมาเนี่ยนะครับล้นขึ้นมา มันก็คาดคะเนกันไปครับจินตนาการ
ไอ้ให้แล้วข้างข้างเข่าฝั่งนู้นไม่มีไงน้ำอ่ะ
มองทิวไป เดี๋ยว แทงหวยไม่ถูกนี่ เมื่อกี้นะ มัน เบ็ดก็มีอยู่แค่นี้ยี่ผาจะไปมาไงทั่วทุ่งเลย
มาเอาเส้นนี้แกว
ตั้ง
พอบอกเนี่ยพอพอเห็นไป
เมื่อกี้ข้ามมาตรงนี้แต่
นี่ ไอ้น้อง
พลิกกลับมาเส้นนี้
นี่พอเห็นปลากัดเห็นกัดลูกปลาตรงนี้หน่อยเอาแล้วได้ยินเราคุยกันเอาแล้ว
โอ้โห
ข้ามมาอีก
ไม่ใช่กูต้องเล่นนี่อยู่แล้วเพราะว่า
เพราะอะไร
มึงก็ไปนี่อ่ะ กูก็เริ่มมุมเนี่ยแล้วก็ไปนี่
น้ำมันเน่าอ๋อมันก็ไปเลยคันเน่าก็แปะปักแค่คันนาเน่าก็ปักสามสี่คัน
ใช่ก็แต่เดี๋ยวก็ต้องปัก
อันนี้น้ำมันเข้าใหม่เนี่ยมันมันมันโจรจากช่องนี้
แล้วนาล่ะ อานาปากตรงนี้หมดเลยแล้วนาคนนี้ปากไหน
ไอ้ไห่ไปคันใหญ่ตรงไหน
เบ็ดก็เหลืออยู่สิบกว่าคันนะโ
น่ะป่าเนี่ย
มีที่มีต้นในนี้อยู่อะ
ห
เออเห็นอะ
อาจะปรึกษากันแล้วครับ
ต้นสาไหน
ไอ้ไห่เขาจะไปขั้นตรงนั้น
ส้นตีน
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เออ
เขาจ้องแต่ว่างอะไรไอ้เหี้ย มึงมาถึงได้เอาเลย
เฮ้ยรถมาหลบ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 
ไอ้ชิบหาย
นี่ครับ เราก็จะปักเป็นตามร่องรถเกี่ยวนะครับ เนี่ย ลองดูครับ ไม่ได้ใส่บูทมาด้วย เป็นเหยื่อเขียดนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เขียด ก็จะมีเสียงรถเกี่ยวข้าวรบกวนหน่อยนะครับ ทำท่าจะเกี่ยวหนีพายุกัน หมายก็เลือกตามตามมุมคะนานะครับ มีกอข้าวหน่อยๆ อันนี้ก็มุมคะนาเหมือนกันครับ ครับ หมายสวยนะครับแต่ปลาจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เด็กๆได้ปลาไปแล้ว ขนาดเบ็ดฝรั่งยังได้อะเบ็ดปักจะไม่ได้ใช่หรือ ไหนดูตัวดิ มันมีตัวใหญ่ด้วยใช่ปะ
มีตัวใหญ่เลย แต่มันกัดแล้วมัน
อะไรไม่ใส่กระสอบใส่แล้ว
ไม่หมานกระสอบ
อ๋อต้องแพ็กเกจแห้งๆอย่างนี้ เอา ตามเรื่อง
เตรียมมาไม่ได้ปลา
เลือกตามมุมมุมคะนานะครับที่น้ำมันเพิ่งขึ้นนะครับ ทิมไป มั่วไปครับ อะไรนะตัวอะไรนะนะ เกี่ยวเหยื่อเสร็จยัง
แต่วันเลย
เฮ้ย แกะได้แกะง่ายแหมรีบมันจะแกะ
นกเป็นปลาบ๊อบบ๊อบบ๊อบเฮ้ย
ปลามี แต่เฮ้ยหน้าคืนเอาเผลอได้ตัวใหญ่
เฮ้ยช่องนี้ได้กินมั้ง
เผลอได้ตัวใหญ่เบิกเลิกเป็นสินชัยไปก่อน <laughs> แกะให้ดี โหมันหนาจัดปลาจะทะลุมาหานาได้หรือเนี่ย
ก็ลองดู
นี่ปลาในล็อกนี้นี่ข้างหลังนี่
เฮ้ยเฮ้ยจับขาหน่อย
ไม่เอา
ให้แกหน่อยเอาขี้มาดิ
ปลาลบ หาย
หน้ากาก
อ้ออ้อ อ้อ เบ็ดเบ็ด
กระตุกปั๊บไม่ใช่เล็บนกแล้วตัวเบ็ด
มือนะ
<laughs>
ติดตะวันเลยสวยดิไง
โยนไปเลยพลากร
ผ่าอกดิ
ไป ไปแล้วบินไปแล้วครับโอ้โหฝนมามืดเลย บินไปแล้วเราก็มากินเป็นออฟไม่นะ
ที่ถ้าตรงนี้ไม่เหมาะแล้วตรงนี้
ไงเดินกลับไปยังไงนะไหนดูดิ
เดินกลับมานี่พอได้ครับได้สามตัวพอแกงส้ม
โอ้โหเฮ้ยตัวดีว่ะ ลูกกบลูกเขียดมึงไปไหนหมดเนี่ย
เขียดปลากินหมดเลย
โน่นผู้รับเหมามาแล้วครับผู้รับเหมามาแล้ว
ไม่รอดแน่
อยากเห็นคนไทยบินได้อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาระลงกันหน่อย
ไปไป
ต้องแช่แล้วนั่นนี่
เฮ้ย
เฮ้ยรีบไปแกะเบ็ดเถอะเชื่อกูอีกขั้น
ไอออฟพอก็ได้มันอ่ะ
อีกขั้นตรงเนี้ยตัวดี
โอเคโอเคเดี๋ยวไปครับนาออบอกว่าปลาติดเบ็ดแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองไปดู
เฮ้ยติดหลายตัวเกอ
โอเคครับไป
ไปกู
เอว สายแหวน ปลาเค็มโอ้โหมาแล้วครับ ปลาเค็มครับ รับแขก <laughs> เฮ้ยคันนี้มีอาการนะครับ หัวดำนะเมื่อกี้ผมเห็นดิ้นอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยๆครับ ปึ๊บโอ้โห ตัวสวยแต่นี้ไซส์นี้ไซส์สวยครับ ไซส์นี้ ไซส์นี้ไซส์โอะเลยนะนี่นี่ ตัวดีนะครับตัวนี้เบลเลอร์เลย ออกใต้ตาครับหอมแก้มฝนก็มาปลากินครับ ตัวนี้ตรงมุมนะครับ ติดนะครับ นี่ โอ้อ้วนตุ๊บเลยครับเหมือนจะไข่เลย มุมคนานะครับ พลาดไม่ได้เลยหมายแบบนี้ครับมุมคนา เดี๋ยว แกะก่อนครับ อันนี้ติดนะครับ มุมคนาอีกแล้ว นี่ครับ สายพอได้นะปลาเค็มครับผม รอบเย็นนะครับ
เกี่ยวลอยไหม
นี่ครับ เกี่ยวย้อนมานะไอ้ขี่ไปดูนะครับน้าอ้อบอก
เกี่ยวแค่ขาหน้า
ให้ไปดูนะครับก็
กูไม่ได้เกี่ยวแค่ข้างนะ
หกแต้ม ก็ได้ฝนตกนี่เลยครับ
แค่ขาหน้าแหละ
ปวดใจ เรียบร้อย เปียกครับดูฝนเนี่ยตกเลยดูดิเราจะมองไม่เห็นเขาแล้วครับ
ไอ้ตัวน้ำลายอุดรูนี่นะ
งาน
สั่งที่มุ้งแรก
เฮ้ย งานแรกก็เอาซะแล้ว
เรียบร้อยนานๆจะเจอกัน
นานๆรวมตัวครับงานแรกเลยครับ จุกกู ได้ความ
นานๆจะเจอกันนักสิง
หลังคาก็รั่ว อุ้ยฝนก็สาดไอ้หยา เอาแล้วครับฝนหยุดแล้วนะครับได้เวลาออกมายามเบ็ดนะครับหรือมาเลาะเบ็ด คันแรกนะออฟก็ได้งานเลยไปนะออฟโชว์ โอ้โหกดขันหนูโอ้โหกดเขาตัวดีออฟ ออฟตัวดีคอยลากอย่าซองอย่าซอง บอกมึงจะต้องแต่กูซองอือหือโอ้ยตัวดีว่ะออฟ โอ้โห เฮ้ยไหนยกดิ
รอต่อ
อะไรวะอ๋อไหนขึ้นดานเขาคล้องเลยในว่าเบ็ดอ่ะ ตัวเบ็ดอะไรเนี่ยออฟใช้เบ็ดอะไร
ตัวนี้น่าจะเป็นไพโอเนีย
อุ้ยตัวสวยเนี่ยสามขีดได้ไหม
สองขีดกว่าสามขีด
สามขีดโอ้โหตัวแรกนี่ตัวคล้อง ควับเข้าไป หวานหวานหวาน ปกติตรงเนี้ยต้องเป็นของเราเลยเนี่ยถึงเขายากแล้วครับปักไป ทางลื่นนะครับ คันนี้กินนะครับ กดขันอยู่นะครับ นี่ สายแหวนอีกแล้วอย่างดีหมานหมานหมาน คันนี้ติดอีกแล้วนะครับมุมคันนา นี่ ปลาเข็มอีกแล้ว ดีครับดีก็เปลี่ยนเหยื่อเฉยๆ หมานหมาน อันนี้เป็นช่องน้ำไหลนะครับติดนะช่องน้ำไหล ฮึบ นี่สายแว้นครับ ปลาเข็ม แล้ว เพิ่งเกี่ยวไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนเหยื่อมันกัดเหยื่อเราไปนะครับได้ตัวแล้ว ตัวดีด้วยนะครับ นี่ มุมคันนาครับ ตัวสวยด้วยนะนี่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  วนตึบเลยครับเนี่ยเพิ่งเกี่ยวเหยื่อไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหไซส์ดีนะเนี่ย แจ๋วหมานจัดวันนี้ คันนี้ติดนะครับเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับ กดขันกดขัน ฮึบ นี่ครับ ตัวสวยนะโหติดจัดเลยครับฝนหลังจากฝนตกไปนะหมานครับหมาน ครับพอเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ กดขันอีกแล้วอึ๊บ นี่สายเดียวกันเลย วนตึบเลยครับ โอ้ หมานแน่วันนี้แต่ฝนไม่ตกแล้วสวย
ขั้นนั้นได้สองตัวเลย
นี่ครับเที่ยวแรกนะอุ้ยออกแล้วตัวใหญ่ออก เที่ยวแรกนะครับ สี่สิบสามคันเที่ยวแรกนะครับสี่สิบสามคัน โอเคอยู่นะสิบกว่าแต้มเนี่ย แจ๋วเลย ออฟ อันนี้สามตัวตอนเดินกลับใช่ไหม
ครับนี่
เอาขวดออกไปเลย
นะจับปากนะ
ปาก
ปากนี่
ปากมึงอะ
นี่รอบยามรอบแรก
ตัวดีนะป่า โอ้โหเฮ้ยอ๋อกระสอบมันเล็กจังวะ
ไม่รู้แล้ว
เล็ก
อืม
ดิ เนี่ยขยายปากปากกระสอบดิ ไอ้ดำหมดมาเฮ้ย เบ็ดห้าสิบกว่าขานติดนกก้อนเขาเลยเฮ้ เอาเลยดิ โอ้โหเหลืองซึ่งปึ้งเลยเฮ้ยปลาไหล เหลืองเฮ้ยตัวดีนะเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเซียนก็ยังเป็นเซียนอยู่นะครับ
นี่ครับแกงปลามาปักเบ็ดหาปลานะแต่แกงปลาหมู
ความสุขมันอยู่ตรงนี้นะวะ
ไอ้นัวลงไป
ในเนี่ยแกงปลาหมูไปยี่ลาครับแต่เอากินไหนวะ
สระเลยสระอีตรงที่มี ป่าเยอะๆอ่ะ
ไม่ได้ไปเลย
ที่มีต้น
ต
รงนั้นมันมีต้นอะไรวะ
กินแล้ว
ต้นพุทราต้นหนึ่งนะ
ตรงไหนวะนะ
อีสระตรงที่รกๆอ่ะที่มีปื้อขึ้นเยอะๆนะตรงนั้นนะที่ที่กูทิ้งมีต้นไม้อยู่ต้นอีนาล็อกนั้นนะปะ
ที่เส้นไหน
ตรง
โอ้คนไม่ได้เลยวะ
มันมันจะมีหน้าล้างอ่ะไอ้
ตั้งมองดีเปล่าเอียง
เหมือนเป็นสระเก่าอ่ะ
เส้นคนกีดเนี้ยลงไปทางบอลนะ
ดูมันกึ่งกลางเลย
เส้นนู้นนี่เส้นแถวแถวเนี้ยแต่ไม่รู้เส้นไหน
เฮ้ยมันแม่จ๋า
ที่มันมี สระ ที่มันเป็นต้นอ้อต้นอะไรขึ้นเยอะ
ก็เราปักอยู่
เนี่ย
ก็ไม่ไปหรอก
โอ้ ต้องอีกตรงนั้นเลยตรงที่ป่าปูเยอะๆนะครับสระลูกนั้นนะที่เขาไม่
เรื่องกระตุกเลยเพื่อนกันตายต้องทบไอ้คนละคนละฝั่งกันแล้วก็ไปผูกกันนู่น นี่ครับแกงป่าหมูใบยี่หร่านะครับมาปักเบ็ดหาปลานะแต่หมูมากันพลาดไม่มีไม่ต้องใส่ขวาง โอเค
ของมึงลืมเด็ดมา
ไม่เข้ากันออฟปิดเลย
แชมป์ไอ้ไห่ไอ้เต่านั่งอยู่ในห้างนะเป็น
เติมพลังก่อนครับ
ตะขาบ
รอให้รอดับเครื่องรอออฟก่อน นี่ครับ เก็บเบ็ดแล้วนะ คันแรกก็ปลาเค็มก่อนเลย แมว <laughs> ปลาแมว
เอาเรื่อง
ปลาเค็มอีกแล้วครับ ปลาเค็มอีกแล้ว อันนี้ไม่อยู่ ครับคันนี้ติดนะครับโอ้โหดูดูดูกดคัน หมายมุมคันนานะครับ อุ้ยตัวใหญ่นะครับ โอ้โห ตัวนี้สวยครับ นี่ครับ บนตึบเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวดีครับตัวนี้ อ้วนจัดครับ แจ๋ว ไหนดูผลงานเซียนอ้อนี่โหเฮ้ย
สอง
มีตัวสวยๆบางร้านเลยว่ะ
นี่ในรอบนี้พอได้ครับ
ไม่งานเราไม่งานตรงนั้นเสร็จแล้วพอเราต้องไปอยู่แล้วไปถึงไปเห็นปลาเห็นปลาไล่กัด
เนี่ย ตัวนี้อ้วนจัง
เห็นปลาไล่กัดเข้ากูเอาตรงนี้ไหนเปิดตะกร้าดูดิ
แป๊บๆเหลือตัวครับ
โอ้เฮ้ยพอได้อะดอกสามโลนะมีได้ ตัวสวยบ่ โอเค เที่ยวนี้ไงเนี่ย โหก็ยังมีตัวอ้วนโหได้ปลาดุกด้วยว่ะ แจ๋วเลย
ปลากลาง
ก็ยังตัวสวยๆอยู่นะ เทไปเลยอย่าจับนะออฟ
มีตายวะเนี่ย
ไม่มีแล้วจะเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวไปขังที่บ้านนู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาวันนี้เบียดกันจัด
โอ้โหใส่อะไรเลย
มึงเอาปลาใส่ตะกร้าเออมึงเอาไปใส่กระสอบดิก็ตาย
ไม่ตาย
มึงเอาปลาตายในนี้ออกซะ
เทรวมไปเลยเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วเป็นไรไปละ
เอาเอาตะกร้ามาเอาเอาตะกร้ามาแต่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 ไว้ใส่นี่
มาเลาะ
เออปลาดุกเลยโอ้ปลากลาง
โอ้โหเฮ้ย
ปลาดุกวัดอีตัวนั้นเนี่ย
เออมีส่วน สี่โลมีแน่ตัวเนี้ย สี่โลมีแน่
ที่พายุ
โอ้ยปลาดุกเฮ้ยไอ้เหี้ยปลาดุกวัดไอ้สัตว์หัวโตด้วย
เห็นไหม ก็ไปถึงสี่โล
สองโลกว่า
สามโลแปด
แหม
นี่ครับผลงานนะของผมสี่สิบสามคัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกมา
แล้วก็ ในนี้อีกนี่มีตัวอ้วนด้วย
หักเรื่องก่อนดีมั้ง
แล้วก็ปลาเค็ม นี่ครับ
เริ่มมีปัญหาแล้ว
ก็พอได้อยู่นะ
มีปัญหากับ
สี่สิบสามคันสองเที่ยวนะครับเดี๋ยวรอดูเส้นเต่าอีกคนหนึ่ง
มีปัญ มีปัญหา วิ่งไปนู่น
โอ้ยเซียนไทยเซียนไทย
วิ่งตามหากูวิ่งเข้าเข้ามุม
โอ้ยกบคู่นี้ก็พอกินแล้ว
น่าเกลียดที่ไหนนี่ตัวนี้
อ๋อปลาไปเก็บบ้านแล้วพี่
นี่
ใส่ปลาเค็ม
ตัวน่าเกลียดจัด
ไอ้เหี้ยใช่
อีคู่นี้มึงเอ้ยกระทะบาน
ไอ้แกงคุณมากไอ้กบ
ขอดิ
สองโลได้ในปลาเที่ยวเนี่ย
ไหนโอ้โหเฮ้ย
เนี่ย ปลาเที่ยวนี้สองโลได้นะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยตัวดีดีๆนะเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่เก็บนะเช้าได้ลุ้นเลยเต่า
ถามไม่พูดเลยนะทำตึงนะดึงทำดึงหน้าเจ้า
เฮ้ยเซียนเต่านี่แน่นอนวะ ตัวไม้โต
โอ้โห
เนี่ย เนี่ย
อีตะคองใบนี้นะอีวันนั้นละเที่ยวแรกนะ <laughs> จะทิ้งให้ได้เลยนะ จะทิ้งให้ได้เลยอันเนี้ย
ก็คิดผายคว้างทิ้งก็มั้งตะคองไปเนี้ย
เออ
เต่าถ้ามันเลาะสามสี่เที่ยวเช้าเที่ยวแล้วไม่ต้องนี่
ไม่น่ามาเลย
อืม
โอเคครับแล้วก็วันนี้คลิปนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
อาดูห่วงไอ้ดูหูกูหายไปแล้ว
วันนี้
รถคันที่กูใช้มัน
น้องเป็น เอ็มวีพีครับผม
เล่มมันนี่
หวานเจี๊ยบ
เนี่ยนั่นแหละ
นี่ วันนี้ได้ครับทุกคนครับ
ไปยังไง
หมานกันจัด
เบ็ด คนดีโหเบ็ด
ก่อนนะกูจะไปสูบเนื้อไม้ไหม้แล้วดึกกันดิ
เบ็ดสี่สิบคันได้ เฮ้ยนี่นี่ฮะนี่หกตัวของก็ได้สิบ
มาเลยนะ โอ้โหถ้ามึง